สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเมธาวดีทองแดง มาจากสาขาบัญชีนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงทฤษฎีการผลิตบทที่ ห้า นะคะ เส้นทางของผู้ผลิตสู่การตัดสินใจที่เหมาะสมที่สุด ไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง การผลิตคืออะไรและเป้าหมายสูงสุดคืออะไร การผลิตคือกระบวนการในการนำปัจจัยการผลิตต่างๆมารวมกัน โดยใช้เทคโนโลยีการผลิตเพื่อให้เกิดผลผลิต เป็นสินค้าและบริการที่สามารถตอบสนองความต้องการของมนุษย์ได้ มี สาม ปัจจัยนะคะ หนึ่ง ปัจจัยการผลิต สอง เทคโนโลยีกระบวนการผลิต และ สาม สินค้าและบริการตอบสนองความต้องการของมนุษย์ เรามาดูฝั่งของเป้าหมายกันนะคะ ผู้ผลิตมีความต้องการผลตอบแทนในรูปของกำไร โดยมีเป้าหมายสุดท้ายคือ การแสวงหากำไรสูงสุดในกระบวนการผลิต พูดสั้นๆก็คือ เป้าหมายคือต้องการกำไรสูงสุดค่ะ ส่วนประกอบสำคัญของการผลิตมีอะไรบ้าง ปัจจัยการผลิตมี สี่ ประเภท หนึ่ง ที่ดินพื้นที่และทรัพยากรธรรมชาติทั้งหมด สอง แรงงาน แรงงานจากร่างกายและสมองมนุษย์ สาม ทุน เครื่องจักร เครื่องมือ โรงงาน วัตถุดิบ สิ่งของที่ใช้กระบวนการผลิต และ สี่ ผู้ประกอบการ ผู้รวบรวมปัจจัยการผลิตและความเสี่ยง เรามาดูของการจำแนกตามความยืดหยุ่นกันนะคะ ปัจจัยคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงตามปริมาณการผลิตระยะสั้น เช่น ที่ดิน โรงงาน เครื่องจักร ปัจจัยแปรผัน เปลี่ยนแปลงตามปริมาณการผลิต เช่น โรงงาน วัตถุดิบ ไฟฟ้าค่ะ ขอบเขตเวลาในการตัดสินใจ การผลิตระยะสั้น วี เอส ระยะยาว การผลิตระยะสั้นมีปัจจัยการผลิตอย่างน้อยหนึ่งชนิดเป็นปัจจัยคงที่ ผู้ผลิตไม่สามารถเปลี่ยนแปลงปัจจัยการผลิตบางชนิดได้ เช่น โรงงาน ที่ดิน เครื่องจักร ทำได้เพียงเปลี่ยนแปลงปัจจัยแปรผัน เช่น พนักงาน และวัตถุดิบ ส่วนการผลิตระยะยาว ปัจจัยการผลิตทุกชนิดเป็นปัจจัยแปรผัน ผู้ผลิตสามารถเปลี่ยนแปลงปัจจัยการผลิตทุกชนิดได้ตามความต้องการ เช่น สร้างโรงงานเพิ่ม ซื้อเครื่องจักรใหม่ ความท้าทายในระยะสั้น กฎการลดลงของผลได้ เรามาดูสีเหลืองกันนะคะ ระยะแรกผลผลิตเพิ่มขึ้นในอัตราที่เพิ่มขึ้น สีแดง ระยะต่อมาผลผลิตเพิ่มขึ้นในอัตราที่ลดลง และสีเทานะคะ ระยะสุดท้ายผลผลิตจะลดลง การเพิ่มปัจจัยแปรผันอย่างเดียวโดยไม่เพิ่มปัจจัยคงที่ ในที่สุดจะให้ผลตอบแทนที่น้อยลงค่ะ เมื่อผู้ผลิตเพิ่มปัจจัยแปรผัน เช่น โรงงานไปเรื่อยๆ โดยที่ปัจจัยคงที่ เช่น เครื่องจักรยังคงเดิม เครื่องมือวัดผลผลิตในระยะสั้น ผลผลิตรวม จำนวนผลผลิตทั้งหมดที่ได้จากการใช้ปัจจัยแปรผันและปัจจัยคงที่ ผลผลิตส่วนเพิ่ม ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นจากการเพิ่มปัจจัยแปรผันไปยังหนึ่งหน่วย ผลผลิตเฉลี่ย อัตราส่วนของผลผลิตทั้งหมดต่อปัจจัยแปรผันที่ใช้ทั้งหมด แล้วก็จะใช้สูตรตามนี้นะคะ เรามาดูความสัมพันธ์ระหว่างผลผลิตรวม ผลผลิตเฉลี่ย และผลผลิตส่วนเพิ่มนะคะ เรามาดูในตารางกันเลยนะคะ ที พี เท่ากับ หนึ่งพัน แล้ว เอ พี เท่ากับ ที พี แอล มาจากไหน ก็คือเอา หนึ่งพัน ของ ที พี หารด้วย หนึ่ง ก็เท่ากับ หนึ่งพัน เหมือนเดิม ส่วนช่องที่ เอ็ม พี เท่ากับสามเหลี่ยม ที พี สามเหลี่ยม แอล ก็มาจาก หนึ่งพัน หารด้วย หนึ่ง ก็เท่ากับ หนึ่งพัน นะคะ เรามาดู เมื่อ ที พี เพิ่มขึ้น เอ็ม พี จะมากกว่า ศูนย์ เมื่อ ที พี ลดลง เอ็ม พี จะน้อยกว่า ศูนย์ เมื่อ เอ พี เพิ่มขึ้น เอ็ม พี จะมากกว่า เอ พี เมื่อ เอ พี ลดลง เอ็ม พี จะน้อยกว่า เอ พี นะคะ ต่อมาเรามาดูวิสัยทัศน์ระยะยาว ผลตอบแทนต่อการขยายขนาดการผลิต ในระยะยาว ผู้ผลิตสามารถเปลี่ยนแปลงปัจจัยการผลิตได้ทุกชนิด กฎของผลได้ต่อการขยายขนาดการผลิต จะอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างการเพิ่มขึ้นของปัจจัยการผลิตทั้งหมดกับผลผลิตที่ได้ มาดูผลตอบแทนต่อขนาดเพิ่มขึ้นนะคะ ปัจจัยการเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผลผลิตเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผลลัพธ์ก็คือต้นทุนเฉลี่ยลดลง ต่อมา ผลตอบแทนต่อขนาดคงที่ ปัจจัยการผลิตเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผลผลิตเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผลลัพธ์ก็คือต้นทุนเฉลี่ยคงที่ ผลตอบแทนต่อขนาดลดลง ปัจจัยการผลิตเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผลผลิตเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ผลลัพธ์คือต้นทุนเฉลี่ยเพิ่มขึ้นค่ะ เมื่อขนาดใหญ่ขึ้น ข้อดีและข้อเสียของการขยายการผลิตมีอะไรบ้าง ไปดูฝั่งสีเหลืองกันนะคะ การประหยัดจากขนาด ทำไมการขยายตัวจึงช่วยลดต้นทุน การแบ่งงานชัดเจน พนักงานเชี่ยวชาญ ใช้เครื่องจักรเต็มประสิทธิภาพ อำนาจต่อรองสูง ซื้อวัตถุดิบได้ในราคาที่ถูกลง เราก็มาดูสีเหลืองกันนะคะ ถูกลงจริงหรือเปล่า มาดูลูกศร ต้นทุนเฉลี่ยลดลง มาดูฝั่งสีแดงกันนะคะ การไม่ประหยัดจากขนาด ทำไมการขยายตัวมากไปจึงเพิ่มต้นทุน มาดูกันเลย งานซับซ้อน ควบคุมดูแลไม่ทั่วถึง และบริหารงานได้ซับซ้อนนะคะ ปัจจัยการผลิตขาดแคลน ต้องซื้อจากแหล่งใหม่ที่แพงขึ้น อ่า จริงหรือเปล่า มาดูลูกศรสีแดงกัน ต้นทุนเฉลี่ยเพิ่มขึ้นจริง โอเค เรามาดูขั้นที่หนึ่งนะคะ ค้นหาทุกความเป็นไปได้ในการผลิต เส้นผลผลิตเท่ากัน เป็นเส้นที่แสดงถึงการใช้ปัจจัยการผลิตสองชนิด K และ L ในส่วนผสมที่ต่างกัน แต่ให้ผลผลิตเท่ากันตลอดทั้งเส้น เรามาดูเส้นผลผลิตเท่ากันนะคะ ไอ คิว จาก A ไป E ห้าสิบ ไป ห้า เท่ากันหรือเปล่า A B C D E เท่ากัน ทุกจุดบนเส้น ไอ คิว เส้นเดียวกันหมายถึงได้ผลผลิตเท่ากัน แต่ใช้ส่วนผสมของแรงงานและเครื่องจักรต่างกันนะคะ ขั้นที่สอง ทำความเข้าใจข้อจำกัดด้านงบประมาณ เส้นต้นทุนเท่ากัน เป็นเส้นที่แสดงถึงส่วนผสมต่างๆ ของปัจจัยการผลิตสองชนิด K และ L ที่สามารถซื้อได้ด้วยต้นทุนการผลิตเท่ากันนะคะ กำหนดให้ C เท่ากับต้นทุนการผลิต L เท่ากับจำนวนแรงงานที่ใช้ในการผลิตต่อคน K เท่ากับจำนวนเครื่องจักรที่ใช้ในการผลิตต่อเครื่อง P L เท่ากับค่าจ้างแรงงาน บาทต่อวัน พี เค เท่ากับค่าเช่าเครื่องจักรบาทต่อวันนะคะ เรามาดูการตัดสินใจที่ดีที่สุดจุดผลิตที่ต้นทุนต่ำสุด เราจะเลือกส่วนผสมของปัจจัยการผลิตที่เหมาะสมที่สุดได้อย่างไร เรามาดูจุด A และจุด B อยู่บนเส้นงบประมาณด้วยกันกับ E แต่ให้ผลผลิตน้อยกว่า อยู่บนเส้น ไอ คิว สาม ที่ต่ำกว่า จุด C ให้ผลผลิตสูงกว่า อยู่บนเส้น ไอ คิว หนึ่ง แต่ไม่สามารถผลิตได้เพราะงบประมาณไม่พอ จุด E จุดดุลยภาพ เป็นจุดที่เส้นต้นทุนเท่ากัน สัมผัสกับเส้นผลผลิตเท่ากันที่อยู่สูงสุด เท่าที่จะเป็นไปได้ ไอ คิว สอง นี่คือจุดที่ได้ผลผลิตสูงสุดภายใต้งบประมาณที่มี จุดดุลยภาพของผู้ผลิตคือจุดที่มีความชัดของเส้นผลผลิตเท่ากัน เอ็ม อาร์ ที เอช เท่ากับความชันของเส้นต้นทุนเท่ากัน ลบ พี แอล พี เค นะคะ เมื่อสถานการณ์เปลี่ยน การปรับตัวของจุดดุลยภาพ หนึ่ง เงินทุนของผู้ผลิตเปลี่ยนแปลง เมื่อผู้ผลิตมีงบประมาณเพิ่มขึ้นจาก เอ ศูนย์ บี ศูนย์ เป็น เอ หนึ่ง บี หนึ่ง โดยที่ราคาปัจจัยการผลิตคงที่ เส้นต้นทุนจะเลื่อนขนาดไปทางขวา จุดดุลยภาพใหม่จะย้ายไปยังเส้นผลผลิตเท่ากัน ไอ คิว ที่สูงขึ้นจาก อี หนึ่ง ไป อี สาม การลากเส้นผ่านจุดดุลยภาพเหล่านี้จะได้เส้นขยายการผลิต ซึ่งแสดงแนวทางการขยายการผลิตที่เหมาะสมที่สุดเมื่อมีงบประมาณเพิ่มขึ้น ต่อมาเมื่อสถานการณ์เปลี่ยน ผลกระทบจากราคาปัจจัยการผลิต มาดูเมื่อราคา L ลดลง ผู้ผลิตสามารถซื้อ L ได้มากขึ้นด้วยงบเท่าเดิม เส้นต้นทุนจะหมุนออกจากจุดตัดแกน K จุดดุลยภาพใหม่ อี หนึ่ง จะมีการใช้ L เพิ่มขึ้น เรามาดูปัจจัย K เปลี่ยนแปลง เมื่อราคา K ลดลง ผู้ผลิตสามารถซื้อ K ได้มากขึ้น เส้นต้นทุนจะหมุนออกจากจุดตัดแกน L จุดดุลยภาพใหม่ อี หนึ่ง จะมีการใช้ K เพิ่มขึ้น สรุป เส้นทางของผู้ผลิตจากปัจจัยพื้นฐานสู่การเพิ่มกำไรสูงสุด หนึ่ง เข้าใจปัจจัยและข้อจำกัด รู้ว่ามีปัจจัยอะไรบ้าง K L และแยกแยะระหว่างปัจจัยคงที่และแปรผัน สอง วิเคราะห์ตามช่วงเวลา ระยะสั้นรับมือกับผลได้ลดน้อยถอยลง ที พี เอ พี และ เอ็ม พี ระยะยาววางแผนการขยายขนาด สาม หาจุดที่ดีที่สุด ใช้เส้นผลผลิตเท่ากันและเส้นต้นทุนเท่ากัน เพื่อหาจุดผลิตที่ต้นทุนต่ำสุด สี่ สุดท้ายนะคะ ปรับตัวเมื่อสถานการณ์เปลี่ยน ปรับเปลี่ยนการผลิตตามงบประมาณและราคาปัจจัยที่เปลี่ยนแปลงนะคะ กฎทฤษฎีคือชุดเครื่องมือที่ช่วยให้ผู้ผลิตตัดสินใจอย่างเป็นระบบ เพื่อบรรลุเป้าหมายสูงสุด การสร้างกำไรสูงสุดจากการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ขอจบการนำเสนอบทที่ ห้า เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ